เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดฟอลโล w ใน i อหรือ Instagram กันค่ะวิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะก็สามารถคลิกลิงกใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะแล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะเมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์เคเมมขีดชีเหตุกันแล้วนะคะสําหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้ไปได้เลยค่ะและใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ เอาไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยค่ะชื่อผู้ใช้อีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านแล้วก็อย่าลืมติข้างล่างสองช่องนี้ด้วยนะคะข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะไม่จําเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะคะหรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถขีข้างล่างตรงนี้ค่ะแล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะเนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วเราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะแล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะเราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะวันนี้ก็จะอยู่กับ Instagram ค่ะแล้วก็มาเลือกบทหมู่ตรงนี้ค่ะเราก็จะใช้เป็นเพิ่มผู้ติดตามนะคะบริการตรงนี้ค่ะก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะที่ต้องการได้เลยนะอ่านดูได้เลยนะคะความเร็วกับเลทราคาก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะหรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะแล้วก็เลื่อนลงมาค่ะตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะเราก็จะไปที่หน้า IG ของเราเปิดโปรไฟล์ของเราขึ้นมาเลยนะคะแล้วกดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ นำมาใส่แทบเลยแล้วก็ใส่ปริมาณค่ะวันนี้ก็จะเพิ่ม100คนนะคะข้างล่างก็จะเป็นเวลาแล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดเนาะแล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลยค่ะ เมื่อขึ้นแท็บสีเขียวแบบนี้นะคะก็แสดงว่าทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะและสาหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจํานวนเงินไม่พอคะ่ะสําหรับผู้เข้ามาใช้ใหม่เนาะก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะคะมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะด้างการเติมเงินค่ะก็จะมีทั้งหมด5ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะช่องทางแรกค่ะก็จะเป็นการสแกน QR Code ทุกธนาคารค่ะก็เติมขั้นต่ำหนึบาทค่ะสูงสุดไม่เกินหนึ่งแสนบาทต่อครั้งมาเติมหนึ่งพันบาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่มอีกสอนนง,งเปอร์ สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็นการโอนเงินแบบแนบสลิปทุกธนาคารค่ะแล้วก็สามารถคลิกคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ค่ะแล้วก็ดําเนินการในแอปธนาคารของเราจนเสร็จสิ้นเลยนะคะเสร็จแล้วค่ะก็นําสลิปของเรามาใส่ข้างใต้ตรงนี้แล้วก็กดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะอันต่อมาค่ะก็จะเป็นแอปอ่งเปาวอลเลทค่ะก็สามารถดําเนินการแอปอ่งเปาวอลเลทเสร็จสิ้นตามนี้ได้เลยนะคะเสร็จแล้วค่ะก็นําลิงก์นะคะจากแอปอ่งเปาวอลเลทค่ะมาใส่ข้างใต้ตรงนี้แล้วก็กดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะอันต่อไปค่ะก็จะเป็นชื่อ ค่ะก็เติมขั้นต่ำ20บาทนะคะสูงสุดไม่เกิน1แสนบาทต่อครั้งมาเติม5,000บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่มอีก5%ค่ะเราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะคะแล้วก็มาเลือกวิธีการจ่ายของเราได้เลยนะอยากสแกนจ่ายหรือผ่านทูมอนนี่วอลเล็ตหรือแอปธนาคารต่างๆก็มีตามนี้ให้เลือกนะคะแล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยค่ะอันสุดท้ายค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะเป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะลราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะแล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยค่ะส่วนขวามือตรงนี้ค่ะก็จะเป็นนปรรระวัตติิิกาาเเเมงงขอ ทั้งหมดนั่นเองนะคะไปดูเมนูต่อไปค่ะไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะเลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะจะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะแล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะที่เราทาการสั่งซื้อไปเนาะทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะนะคะออเดอร์ของเราค่ะที่ทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็รอดําเนินการอยู่นั่นเองนะสําหรับใครที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือ,อยังไงนะคะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ทางตัวช่วยเหลือตรงนี้เลยค่ะ ราก็จะมาเลือกคําสั่งซื้อตรงนี้นะคะแล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปค่ะแจ้งปัญหาอะไรเนาะแล้วก็ใส่ข้อความนะคะหรือต้องการใส่รูปภาพค่ะก็สามารถคลิกไฟล์ตรงนี้ค่ะแล้วก็นํารูปภาพเข้ามาได้เลยนะคะแล้วกดส่งตัวตรงนี้นะเมนูต่อไปค่ะก็จะเป็นการแนะนําเพื่อนค่ะ เราก็สามารถคี่คัดลอกเองตรงนี้ค่ะแล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะหากเพื่อนของเราสนใจแล้วก็ได้คีิกเข้ามาใช้บริการเนาะเราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก5%ด้วยนะคะค่ะแล้วก็จะกลับไปดูที่ไอจีของเรากันนะคะไปดูยอดฟอลโล่เนาะตอนนี้นะคะยอดผู้ติด,ดตามหรือยอด Follow นะคะก็อยู่ที่79คนนะคะเดี๋ยวเราก็จะคอรีหน้าจอก่อนนะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะยอด Follow ของเราค่ะจากเมื่อกี้นาอมีอยู่79คนนะคะตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น180คนกันแล้วค่ะก็แทบจะไม่ต้องรออะไรกันมากเลยเนาะเพราะเราสั่งซื้อไปยังไม่ถึง5นาทีเลยนะก็ขึ้นยอดมาให้เราแล้วนะคะก็เป็นบริการที่ดีแล้วก็ไวมากๆเลยค่ะก็ลองเข้ามาใช้บริการกันดูได้นะคะและทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ Kmemkid 4 h ค่ะเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะก็ลองเข้ามาใช้ลองเข้ามาศึกษาดูได้นะคะ หากวันนี้ใครสนใจเราได้แปะลิงก์ไว้ได้อาด้านล่างคลิปแล้วนะก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะหากวันนี้ผู้ผิดประกรันใดไปนอ้องก็ขออภัยไว้นะที่ดีด้วยค่ะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ